สวัสดีครับ เช้านี้นะครับผมมา มาดูต้นกล้า พะยูงไทยเรานะครับ เนี่ย ทำการเพาะมาสองสามวันแล้วนะครับ ได้อยู่ประมาณ เกือบสองร้อยต้นนะครับ เมื่อวานนี้ไปซื้อมาใหม่เอาถุงเล็ก มันจะได้ประหยัดพื้นที่ในการขนย้ายแล้วก็ดินครับ ถ้าถุงใหญ่แบบนี้เราใช้ดินเยอะ อันนี้เรา เราจะเพาะไว้ให้มันแข็งแรงนะครับแล้วก็ เอ่อเอาไปปลูกนะครับ ต้น ต้นฝนนะครับประมาณปลายเดือนเมษายนนะครับ บนไร่ ไร่เอ่อ มันจะไม่มี น้ำนะครับผมแต่ต้นไม้ก็อยู่ได้นะครับก็เลย หาพืชที่ทนแล้งนะครับ พะยูงไทยครับผม เราไปเก็บต้นพันธุ์อ่าไปเก็บต้นพันธุ์มาจากใต้ต้น ในพื้นที่ ข้างถนนนะครับของชาวบ้านที่ปลูกไว้แล้วก็ พื้นที่สาธารณะด้วยนะครับ นี่ต้นพะยูงจะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นถุงใหม่ที่ซื้อมาใหม่นะครับถุงเบอร์เล็ก นะครับเนี่ย อันนี้เบอร์ใหญ่ ถ้าเบอร์ใหญ่เราก็จะได้พื้นที่ น้อยนะครับ เต็มกระบะนี้ได้ สิบห้าต้นเท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ ประมาณสี่สิบต้นนะครับต่างกันไหมครับ เนี่ยเพื่อนๆพะยูง นะครับ ตอนแรกว่าจะซื้อ นะครับว่าจะซื้อแต่ ว่าจะซื้อเมล็ด มาเพาะนะครับ แต่พอดีไปเห็นใต้ต้น มีเยอะก็เลยเก็บมาปลูกดีกว่า นะครับ ส่วนที่ต้องซื้อจริงๆก็จะเป็นพวกประดู่ นะครับประดู่ไม้แดงไม้มะค่านะครับ พะยอมพวกนี้นะครับผมจะต้องได้ซื้อ ส่วนพะยูงเราไม่ได้ซื้อแล้วนะครับส่วนประดู่เนี่ย ยังกังวลอยู่ถ้าซื้อเนี่ยกลัวจะ กลัวจะได้ประดู่บ้านนะครับ อันนี้พูดตรงๆเลยนะครับ เราจะดูยังไงขอความรู้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นไม้ประดู่ป่านะครับผม ต้องการที่จะปลูกประดู่ป่านะครับไม่อยากปลูกประดู่บ้านครับ ปลูกเอาเนื้อไม้นะครับผม พาเพื่อนๆมาดูต้นพะยูงครับ เช้านี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ